สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Me De Channel คลิปต่อไปนี้อาจารย์จะวางเป็นสูตรครบบน ระยะวัดดวง ประจำงวดวันที่ 16 เมษายน 2566 ก่อนที่เราจะไปชมคลิปกันมาดูคำเตือนก่อนนะคะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม แนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณตัวเลขย้อนหลังทางคณิตศาสตร์ เพราะไม่มีใครทราบล่วงหน้าว่าเลขจะออกอะไร สุดแล้วแต่บุญวาสนาของแต่ละบุคคล ขออวยพรให้ทุกท่าน โชคดี จากช่อง Me De Channel โปรดกดติดตามเพื่อท่านจะได้รับชมคลิปใหม่ๆจากทางเรา ขอบคุณมากค่ะ คลิปนี้นะคะ อาจารย์จะวางเป็นสูตรครบบนนะ เป็นสูตรครบบนระยะวัดดวงนะคะ ซึ่งเป็นสูตรเก่าเราก็ตามกันมาตลอดนะคะ อาจารย์เข้าไปอ่านในคอมเมนต์นะคะท่านผู้ชม ท่านผู้ชมอยากจะสั่งเครื่องรางจากอาจารย์นะคะ ที่มีกล่องบรรจุแบบนี้นะคะท่านผู้ชม ข้างในก็จะมีแบบนี้นะคะมีคาถานะคะ แล้วก็มีเครื่องราง ก็จะมี แบบนี้อยู่หลายลายเลยนะคะท่านผู้ชม แต่ณเวลานี้อาจารย์ไม่สะดวกในการ ให้สั่งนะคะ ใครจะสั่งก็สั่งช่วงสงกรานต์นะคะ รีบโอนเงินมานะคะ ใครโอนเงินมานะคะ ใน บัญชีอาจารย์นะคะ เข้าไปทักกันแล้วก็ไปคุยกันใน Facebook เท่านั้นนะคะ มาขอเบอร์โทรอาจารย์ทางหลังบ้านคอมเมนต์นี้อาจารย์ไม่อนุญาตนะคะท่านผู้ชม แล้วหลังจากนี้ไปแล้วอาจารย์ก็จะงดจำหน่ายแล้วนะคะ เพราะว่าแอดมินนั้นไม่สะดวกนะคะ ไม่ว่างนะคะ ก็ไปอยู่ห่างจากอาจารย์ก็100 กว่าโลนะคะท่านผู้ชมจะกลับมาทำให้ FC ช่วงสงกรานต์นี้นะคะ ใครอยากได้ก็ทักมานะคะ ในชื่ออาจารย์ ตามนี้เลยนะคะ จะมีลายแบบนี้ด้วยนะคะท่านผู้ชมลายที่ท่านผู้ชมอยากได้ก็คือลายสามตานะคะของเป็นหินทิเบตนะคะ เป็นหินธรรมชาติเขาเรียกว่า อะไรคะสามตา ดวงตาสวรรค์นะคะท่านผู้ชมทักมาได้ที่ อาจารย์จะบอกนะคะ ตรง ใน Facebook นะชื่ออาจารย์นะคะท่านผู้ชมไม่ต้องมา ขอทางเบอร์โทรศัพท์นะคะ อาจารย์ไม่อนุญาตนะคะ พอดีรับแต่โทรศัพท์ไม่ต้องทำงานนะคะ ทักมาใน Facebook นะคะ แล้วใครโอนเงินมานะคะ เงินมันจะ มาขึ้น อะไรคะในสมุดในโทรศัพท์อาจารย์นะอาจารย์ก็จะทราบแล้วก็รีบเข้าไปจัดการดำเนินการให้นะคะ ด้วยความรวดเร็วเลยนะคะ หลังจากสงกรานต์ไปแล้ว ไปรษณีย์ทำการอาจารย์จะเริ่มส่งให้นะคะ เพราะว่าเขาจะมานั่งทำอยู่ที่บ้านอาจารย์ช่วงสงกรานต์เท่านั้นนะคะ อาจารย์บอกอีกแค่ครั้งเดียวนะคะ จะไม่พูดอีกแล้วนะคะ หลังจากนั้นก็จะไม่มีให้แล้วนะคะรออีกนานนะคะท่านผู้ชมนะ ตามนี้นะ อาจารย์พูดหลายครั้งแล้วนะคะใครอยากได้นะเพราะของพวกนี้นะคะ ถ้าเราชอบการเสี่ยงโชคนะต้องมีไว้นะคะ มันอยู่ที่ความเชื่อส่วนบุคคลนะไม่มีการบังคับใดๆทั้งสิ้นนะคะท่านผู้ชม อาจารย์ก็ใช้อยู่นะคะแต่ปกติจะใส่ไว้ด้านขวามือนะเพราะว่าทางซ้ายเวลาเราทำงานเขียนหนังสือแล้วมันติดนะคะท่านผู้ชมอาจารย์ก็เลยย้ายมาไว้ข้างซ้ายแต่เวลาไม่ทำงานคือไม่ได้ลงงาน YouTube อาจารย์จะย้ายมาไว้ฝั่งนี้นะคะฝั่งขวามือนี่นะคะ ตามนี้เลยนะคะ คืออาจารย์ก็มีความรู้สึกอบอุ่นใจนะและอาจารย์บอกเลยนะคะ อาจารย์ไปหยิบลอตเตอรี่นะคะ3งวดรวดเลยนะคะที่อาจารย์ได้3ตัวหน้าอาจารย์ไม่ได้ทำสูตร3ตัวหน้านะท่านผู้ชมอาจารย์ทำแต่3ตัวท้ายรางวัลที่1กับ2ตัวล่างนะคะแต่3ตัวหน้านี่อาจารย์ถูกมาทั้งหมด3งวดแล้วนะคะก็ อยู่ที่ดวงเนี่ยค่ะท่านผู้ชมนะคะตั้งแต่577นี่ถูกนะคะแล้วก็มา800นี่ก็ถูกแล้วงวดนี้ก็914นะคะอันนี้ถูกจริงนะคะ แล้วก็ไม่มีจำหน่ายแล้วด้วยใครอยากได้ก็ต้องติดต่ออาจารย์นะคะทาง Facebook เท่านั้นนะคะ Facebook ก็ชื่ออาจารย์แคปหน้าจอไว้เลยนะคะใครยังไม่ได้แคปก็ถอยหลังไปแล้วก็แคปไว้นะคะแล้วก็ทักอาจารย์มานะคะพร้อมกับโอนเงินนะคะจำนวนที่เดี๋ยวคุยกันหลังบ้านนะคะหลังใน Facebook นั่นแหละค่ะ อันนี้เรามาดูสูตรครบบนนะอาจารย์จะ แจกตัวเลขนะคะท่านผู้ชมครบบนระยะวัดดวงอันนี้เป็นสูตรเก่าแก่นะคะหลายงวดแล้วนะคะก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะแต่ใช้สูตรเดิมตลอดนะคะ มาเริ่มดูนะคะเดี๋ยวอาจารย์ฝากตรงนี้หน่อยนะคะเฉพาะตรงนี้นะ กำลังวันนะคะสำหรับงวดนี้ออกวันที่16เมษายน2566จะเป็นวันอาทิตย์นะ เลขกำลังวันคือ1 8แล้วก็4นะคะใครชอบตัวไหนคะงวดที่แล้วกำลังวันนี้หลุดไปนะคะจะเข้ามาหลายงวดเลยแล้วในสถิติกำลังวันนี้เวลาหลุดแล้วเข้าตลอดเลยนะคะหลุดแล้วเข้าเสมอนะคะสำหรับงวดนี้อาจารย์ก็ว่าน่าจะติดนะ ติดนะคะจะเป็นตัวไหน อาจารย์ชอบอยู่2ตัวนี้นะคะที่ทำมานะคะชอบ2ตัวนี้เลยนะคะ1กับ8นะคะแล้วก็มีคงที่บนนะคะท่านผู้ชมคงที่บนก็คือเลขคงที่นั่นเองนะคะจากการสังเกตนะตั้งแต่งวดที่ออกนี่ตรงนี้นะคะ เป็นคงที่แบบ มา3ตัวท้ายนะคะ3ตัวท้ายก็จะมีเลขนะคะ8904นี่นะคะ ออกมาตั้งแต่งวดที่ออก705อาจารย์ลองทำตัวอย่างให้ดูนะคะมีเข้ามีหลุดเห็นไหมคะอย่างเงี้ย2งวดนี้ไม่มีนะคะแล้วก็กลับมามีแล้วก็ไม่มีนะคะอย่างเงี้ยแล้วก็เข้าแล้วก็หลุดแบบนี้นะคะแล้วก็เข้ายาวมาเลยนะคะตรงนี้แล้วก็มาหลุดตรง332นี่ค่ะนะแล้วก็703ก็เข้านะคะ แล้วก็669อันนี้เป็นสูตรเก่านะลองให้ดูเฉยๆนะ ไหนๆก็ดูมาถึงขนาดนี้แล้วนะคะท่านผู้ชม652นี้ไม่มีนะคะหลุดไป873กลับมาเข้าเลข8นะคะแล้วก็907เข้าไปแล้วนะคะ9กับ0นะสำหรับงวดนี้ก็8904นะคะท่านผู้ชมลองเลือกดูนะคะอาจารย์ก็เลือกไปในแนวทางของตัวเลขตัววิ่งที่ทำได้คือเลข8นะคะไม่ทราบจะมาหรือเปล่าด้วยนะคะแต่ชอบแล้วก็ปักใจเลยนะคะประมาณนี้นะไม่มาก็ ว่ากันใหม่งวดหน้าแต่ท่านผู้ชมก็ชอบตามที่ท่านผู้ชม ชอบเลยนะคะอาจารย์ก็จะชอบที่เลข8นะชนกำลังวันหรือใครจะชอบ4ตัวนี้ก็ได้นะ นี่ค่ะใส่สีให้ก่อนเลยเนาะนี่อาจารย์ชอบนะคะ ต่อมามาดูครบบนระยะวัดดวงนะคะ ใช้เวลาไปก็ไม่มากนะคะประมาณนิดหน่อยนะ แวะไปจำหน่ายสินค้าอย่าลืมนะคะทักมานะ ที่ Facebook นะคะ งวดแรกเลยนะคะอาจารย์ทำมาได้ที่เลข3นะ3บวก3เป็น6บวก3เป็น9 9บวก1เป็น0และ0บวก5ได้5และ9 5บวก9เป็น14และ4บวก4เป็น8จะมีทั้งหมด7หลักนี่นะคะมาที่405เป็นงวดที่1นะ405มี บางช่องนะคะท่านผู้ชมหลายช่องเลยค่ะก็ใช้เลขของสูตรของอาจารย์นี้ไป เขาเรียกอะไรครับไป ออกนะคะไปออก YouTube เหมือนอย่างอาจารย์นี่แหละค่ะนะแต่ถ้าอาจารย์ลงไวเขาก็ได้ไปไวถ้าอาจารย์ลงช้าเขาก็ได้ช้าในทำนองเดียวกัน FC ของอาจารย์ก็จะได้ช้าไปด้วยนะคะท่านผู้ชมอาจารย์ก็ไม่ทราบว่าจะแก้ปัญหาแบบไหนเนาะเพราะว่าเหมือน บอกไม่ถูกนะ ก็ตามนี้แล้วกันเนาะอ่ะ มาดูงวดที่2เลยนะคะ ตามนี้นะคะครบบนก็47 01659นี่นะคะออก59 594อาจารย์จะใส่เฉพาะตัวเลขที่เข้านะคะ5 9แล้วก็4ให้ ใช้ผิดอันนะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวเปลี่ยนใหม่ก่อนเอาวันนี้มันแจ่มๆต่อมางวดที่3นะคะออกมาที่583นะคะอาจารย์ก็จะคัดเลือกตัวที่เข้า583ให้นะคะ เป็นงวดที่3นะคะ ต่อมางวดที่4 3 3 2นะ3 3แล้วก็2 3 3แล้วก็2นะมันจะเบิ้ลนะคะก็จะมา110หน่วยนะคะทั้งหมด4งวดแล้วนะคะต่อมานะคะอาจารย์จะขยับทีเดียวเยอะๆแบบนี้เลยนะงวดที่5นะคะ703นะ7 0แล้วก็3นะก็จะมี7 0 3อยู่ตรงนี้ งวดที่6นะคะ669นะ669ก็เบิ้ลหน้าเหมือนกันนะ669แบบนี้นะคะ ต่อมางวดที่7นะคะ106นะ106ก็อยู่ตรงนี้นะคะ1 0แล้วก็6นะ1 0 6นะคะ งวดที่8 งวดที่ 8 ก็ออกมาเลขเดียวกันเลยนะคะ แล้วตัวสูตรก็ช่างบังเอิญนะคะ ได้ล็อกเดียวกันอีกนะคะ106เลยนะออกมาเต็มๆเลยนะคะ106นี่นะคะ ต่อมานะคะงวดที่ 9 7 8 9นะ ออกมาที่7 8แล้วก็9นะคะ7 8แล้วก็9นะคะ ต่อมางวดที่10แหละค่ะ งวดที่10ก็805นะคะ805 805ต่อมางวดที่11นะหลุดไปนะคะท่านผู้ชมมาแค่หลักหน่วยตัวเดียวเลยนะคะถ้าเป็นบางจุดบางที่ก็อาจจะทิ้งสูตรไปเลยนะคะเหมือนมันหลุดนะคะแต่อาจารย์ไม่ทิ้งนะคะท่านผู้ชมเพราะว่า กว่าจะคิดได้นะคะก็ยากลำบากแสนเข็ญนะคะก็เอาเก็บไว้ก่อนพอหลังจากหลุดนะคะท่านผู้ชมที่มาแค่หลักหน่วยตัวเดียวนะคะหลักหน่วยที่จะไม่หลุดใช่ไหมอาจารย์ก็เก็บไว้เผื่อจะเอาไว้ไปเทียบหลักหน่วยอะไรคิดแบบนี้นะคะโอ้กลับมาเข้า3ตัวอีกนะคะท่านผู้ชม110หน่วยนะคะจากงวดที่ออก196นี่นะคะ196นะ ต่อมานะคะหลังจากเข้า196แล้วงวดต่อมานะ519ก็เข้าอีกนะคะท่านผู้ชม อันนี้คือสูตรเก่าเนาะเราใช้กันมาเนิ่นนานแล้วนะคะหลายงวดนะ ตั้งแต่สมัยที่ยังไม่หลุดแถวนี้เลยนะคะ ทำมา ต่อมางวดที่14แหละ งวดที่14นี่ก็มาต่ออีกนะคะ411นะพอดีมันเป็นเบิ้ลท้ายนะคะท่านผู้ชมมันก็เลยไม่มีเลข1 2ตัวนะเราก็อาศัยว่า ถือว่าเข้าก็แล้วกันเนาะถึงไงมีเลข4กับเลข1 1 1เพราะว่ามันไม่สามารถจะไปบวกกับอะไรให้มันได้1อีกนะคะเพราะว่ามันเป็นแค่เพียง สูตรครบนะไม่ใช่ปักหลักนะคะตามนี้เนาะต่อมานะคะพอออกมาที่411เนาะแล้วก็ออกมาที่417ตามมาเลยนะคะ4 1แล้วก็7เนี่ย เลข4เนี่ยข้างหน้าเนี่ยจะไม่มีนะคะท่านผู้ชม มันมีแค่7กับ1นะคะก็เลยได้แค่2ตัวนี้นะคะ7 1นะ4ไม่มีนะคะเหมือนกับอันนี้นะ093นี่นะคะที่ออกมา093เนี่ย093นี่ใส่ไปเลยเผื่อจะได้เข้ามั่งนะคะ มันจะมีแต่เลข3ตัวเดียวที่เป็นหลักหน่วยนะคะอันนี้ก็ไม่มีเลข4ไม่มีนะคะก็มีแค่10หน่วยอาจารย์ขีดแดดไว้ให้ตรงนี้นะคะ100กับ10ไม่มีนะคะ093นี้ไม่มีมีแต่เลข3ที่วงกลมไว้417ก็ไม่มีเลข4ก็10กับ1สังเกตนะคะเวลามันหลุดปุ๊บมันจะมา3ตัวเลยนะคะอันนี้ก็หลุดนะคะเหลือแค่10หน่วย ก็ อาจารย์ก็ยังคงทำต่อไปให้เนื่องจากว่า FC ก็ขอด้วยนะคะ ไม่ทำก็ไม่ได้นะก็ต้องวางให้นะคะก็เป็น652ใช่ไหมออกมาที่652 652นะคะ652นี่ก็มาครบเลยนะคะ110หน่วยเลยนะ110หน่วยนะ ต่อมางวดที่17นะคะออกมาที่873 873นะก็เข้ามา หลังจากที่หลุดไปนะคะตรง417นี่นะคะเหลือ1กับ7 4ไม่มีนะคะแล้วก็มาเข้าอีก2งวด ต่อมางวดที่แล้วนะคะอาจารย์ให้ไปนี่ ตรงนี้เลยนะคะ760นี่นะคะ760ออกมาที่907นี่นะคะ ให้ไปตรงนี้ ก็ไม่มีเลข9อีกนะท่านผู้ชมหวยออกมาแล้วนะ9อาจารย์ใส่ให้เลยนะจะได้เรียกให้เข้ามานะคะท่านผู้ชมแต่จริงๆมันมีแค่2ตัวนี้นะนี่แล้วดูข้างหลังนี่ค่ะ มีแค่10กับหน่วยนะหลักร้อยไม่มีนะคะหลักร้อยไม่มี อาจารย์ใส่แก้เคล็ดให้ไปเฉยๆนะคะเพราะว่าหลังจากที่ หลุดแล้วก็เข้านะคะอันนี้ก็เหมือนกันหลุดแล้วก็เข้ามา2งวดเลยด้วยอันนี้ก็เข้ามา3งวดแล้วก็หลุดแล้วเข้า2งวด อันนี้หลุดอีกแล้วนะคะท่านผู้ชมงวดนี้จะเข้าหรือเปล่าคะตามนี้เลยนะคะอาจารย์เขียนไว้ตรงนี้นะคะว่าถ้าหลุดจะเข้า3ตัว ถ้าเราจับทั้งหมดนี้มันจะได้ทั้งหมด35ชุดโต๊ดนะ จับกันFC คงจับเป็นนะคะก็จับไปเรื่อยๆเอา1ก่อนเนี้ย147 148 143 142แล้วก็146แล้วก็เอา178 1อะไรเงี้ยไล่ไปเรื่อยๆนะคะมันจะได้ทั้งหมด35ชุดนะใครไล่ไม่เป็นทักอาจารย์มานะคะจะไล่ ให้ดูนะคะแต่คิดว่ามันไม่ใช่เรื่องยากนะคะแค่ไล่ตัวเลขนะไล่ให้มันครบ จะมีทั้งหมด35นะลองทำให้ได้35ชุดตามที่อาจารย์เขียนด้วยดินสอนี่นะคะ ทีนี้ถ้าเราจะจับแบบนี้นะคะท่านผู้ชมเราคิดว่า3ตัวเนี่ยเดี๋ยวค่อยว่ากันก็หาในนี้แหละที่เป็นหลักร้อยใครชอบตัวไหนก็ว่ากันไปนะคะ หลักร้อยของเราก็จะมีเด่นที่7นะคะสำรอง2ตัวคือ3กับ5นะคะไม่มีเลข5มีแต่เลข3ก็คือ7กับ3ส่วนหลักหน่วยใช่ไหมเราได้901นะ901ไม่มี9กับ0ก็มีแค่เลข1ส่วนหลัก10ก็ได้เลข8ตัวเดียวนะคะแล้วจะมี2ตัวนี้ค่ะท่านผู้ชม อาจารย์บอกก่อนนะคะเลข2กับเลข3นี้มีเด่นบนนะคะท่านผู้ชมอาจารย์ยังไม่ได้ เคยสอนสูตรนี้ให้เลยนะคะงวดที่แล้วยังเข้าอยู่แล้วก็เดินมาหลายงวดแล้วด้วยงวดนี้2กับ3แล้วใครชอบก็เลือกได้นะคะ ใครจะคัดเลือกเองก็ได้2กับ3มาได้1ตัวก็มีนะคะแต่เราสูตร1ตัวของเราก็จุดส่วนใหญ่ก็จะเป็น0กับ1นะสูตรเก่าที่เราตามอยู่นะคะ ในนี้ไม่มีเลข0นะคะท่านผู้ชมมีแต่เลข1ใครจะใช้ก็ลองดูถ้าเราเอาทั้งหมดนะคะ1 4 7 8 3 2นี่เราลองเอามาจัดดูนะคะแบบนี้เลยนะคะ ตรงแค่ตรงนี้นะ1 4 7 8 3 2 6นะ1 4 7 8 3 2 6โอเคนะคะก็ไขว้นะคะอันนี้คือ2ตัวนะ ถ้าไขว้3ตัวโต๊ดนะคะท่านผู้ชมจะได้ทั้งหมด35ชุดนะแต่ถ้าไขว้อย่างนี้ก็ได้ตามที่อาจารย์ทำให้เนี่ยเป็นมุมทะแยงแบบนี้นะจะเป็นรูปสามเหลี่ยมนี้คือครบทุกตัวแล้วนะคะแล้วเราก็เอาแต้มนะคะท่านผู้ชมมาจับขยับแค่นี้นะ แต้มนะคะท่านผู้ชม ถ้าแต้ม3สูตรนะจะชนที่1 2 4ถ้าแต้ม2สูตรนะจะชนที่9 3 5อันนี้อาจารย์สอนไปแล้วนะคะเดี๋ยวอาจารย์มีแต้มเดี๋ยวหาเจอหรือเปล่า แต้มนะคะแต้ม2ตัวบนระยะทั้งหมดนะ19งวดรวดนะท่านผู้ชมถ้ามี4หลักนะตามนี้เลยนะคะถ้า4ตัวนะ ตั้งแต่งวดที่ออก417นี่นะคะ แต้ม8นะแต้ม5แบบนี้นะคะแต้ม3นี่ค่ะ8 3ก็เป็น11นี่แต้ม5นะคะ0 3ก็แต้ม3อันนี้3 2นะแต้ม5 6 9แต้ม5เนี่ย0 6ก็แต้ม6แต้ม6เนี่ยแต้ม7แต้ม5 9 3เป็น12 9 6เป็น15 1 9เป็น10นะ1 1ได้2 1 7ได้8 5 2ได้7แล้วก็7 3นะคะแต้ม0แล้วงวดที่แล้ว0 7แต้ม7นะ ยังอยู่ใน4ตัวนี้ค่ะสำหรับงวดนี้ได้9 1 2 6นะคะท่านผู้ชม9126อาจารย์มาเขียนให้ตรงนี้นะคะอันนี้เป็นสูตรเดียวนะคะ9126ถ้าเอาไปเทียบกับ แต้มนะคะแบบ3สูตรชนกันมันก็จะมี1กับ2นะคะเนี่ย1กับ2ชนนะในแต้มเด่น แล้วแต้มสำรองนะคะก็คือ2สูตรชนกันก็9 3 5ก็จะมีเลข9อยู่นะคะ เพราะฉะนั้นจะชนเด่นๆเลยนะคะถ้าใครชอบในแนวของ4ตัวนี้นะคะ9126นี่ก็จะมีแต้ม9นะคะแต้ม1แล้วก็แต้ม2นี่นะคะส่วนแต้ม6ก็จะไม่ติดนะคะท่านผู้ชมแล้วถ้าเกิดเอาอันนี้ไปชนกัน4กับ4 3 5นี่ก็จะไม่เด่นนะคะแต่อาจารย์ไม่ตัดออกนะเพราะว่า อันนี้เป็นสูตรหลักของเราใช่ไหมคะเพราะว่ามัน แบบ6ตัวนะคะท่านผู้ชม6 7ตัวอะไรก็ว่าไปจับชนกันเนาะตามนี้นะ ก็ ใครจับแต้มได้แบบไหนก็ลองดูนะคะเดี๋ยวลองดูตัวแรกอย่างนี้ค่ะ1 4แต้ม5นะคะก็ติดตัวอยู่ที่แต้มสำรองนี่นะคะ ถ้าแต้มเด่นก็จะเจ๋งๆเลยก็9 1 2นี่นะคะแต้ม5มีอยู่ตรงนี้นะ1 7แต้ม8ไม่มีเลยนะคะทั้งหมดนี้ก็ตัดออกไป1 8แต้ม9มีนะคะแต้ม9เป็นแต้มชนนี่ด้วยนะคะแต้มแบบ4ตัวก็มีนะคะ1 3แต้ม4นะคะอยู่ตรงนี้นะ1 2นะคะแต้ม3อยู่นี่นะคะเป็นแต้มสำรองไป1 6แต้ม7นะคะไม่มีตัดออกไปนะคะอันไหนที่มีแต้มอันนี้อาจารย์เอาหมดเลยนะคะ4 7เป็น11นะแต้ม1 4 8เป็น12แต้ม2อยู่ตรงนี้นะตรงปลายปากกานี่4 3แต้ม7ไม่มีนะ4 2แต้ม6นะเป็นแต้มสำรองนี่ แต่ตรงนี้ไม่มีนะคะท่านผู้ชมก็อาจจะไม่ชอบนะคะ4อาจารย์จะตัดออกแค่ตัวนี้ตัวเดียวนะคะนอกนั้นเอาไว้หมดแล้ว1 2 4 9 3 5นี่แล้วก็9 1 2ตรงนี้ด้วยนะคะอยู่ในแนวนี้นะเลข6ไม่เอานะคะ7 2 14เป็น15นี้แต้ม5เป็นสำรองไปนะคะ7 3แต้ม0ไม่มีตัดออกไป7 9 7 2แต้ม9นะคะ7 6เป็น13นะ6 2 2เป็น13แต้มสำรอง8 3เป็น11นะคะแต่แต้ม1นี่ค่ะ ตรงนี้ก็น่าสนใจค่ะท่านผู้ชม ถ้าใครไม่ชอบแนว 81 นะที่อาจารย์ทำได้อาจจะมาชอบแนว 83 นี่ก็ได้ เพราะอาจารย์บอกแล้วนะคะว่า 2 กับ 3 มีเป็นบางสูตรนะคะ 83 นี่นะคะ แต้ม 1 ตรงนี้ด้วยนะคะ แต้ม 1 แล้วก็แต้มชนนี้ด้วย อันนี้ก็สวยนะคะท่านผู้ชม นี่ตัวนี้เลยนะคะ อาจจะไปวางไว้ให้ในโค้งสุดท้ายนะ ตรงนี้นะ 83 นี่ชอบอยู่นะ เน้นไว้หน่อยนะ เดี๋ยวลืมนะคะท่านผู้ชม 82 แต่ 82 นี่เป็นเลขมงคลนะคะ แต่แต้มมันจะไม่ได้เลยนะคะท่านผู้ชม เนี่ยใครชอบนะ อาจารย์ไม่อยากให้ทิ้งไปนะคะ กันไว้บ้างก็ได้เนาะ 82 ตัวนี้ใส่สีให้เลยนะคะ เพราะว่าเป็นช่วงเทศกาลสงกรานต์อาจารย์ไม่ทราบว่ามันจะมาตามเลขแบบนี้นะคะ หรือว่าจะมาในเลขมงคลนะคะ 82 นี่แต้มศูนย์นะไม่มีนะคะ ใส่ไว้ให้แล้วนะ ต่อไปกันลืมนะคะท่านผู้ชม 86 เป็น 14 เป็นแต้มตัวนี้นะคะ เป็นสำรองไปแล้วกันเนาะ ไม่ชนใน4ตัวนี้นะคะ 4 ตัวนี้ก็ยังไม่หลุดนะกำลังเดินดีด้วยนะคะ 8 6 14 แล้วก็ 32 แต้ม 5เป็นสำรองไปนะคะ อยู่ตรงที่ตรงนี้นะ แต้ม 5 ไป 36 แต้ม 9 นะคะ แต้มเด่นนะ เด่นของอันนี้ด้วยนะ อันนี้เป็นอยู่ในสำรอง แต่มันมาชนตัวนี้แล้วอาจารย์ถือว่าจะเป็นแต้มเด่นได้เลยนะคะ 36 แล้วก็ 26 แต้ม 8 ไม่มีนะคะ ตัดไป ก็จะมีที่เป็นสี ส้มๆนะคะ ที่อาจารย์ชอบเนี่ยนะคะ ลองคัดเลือกดูนะคะท่านผู้ชมจะชอบตัวไหน แต่ชอบมากๆก็คือ 81 นะคะ กับ 83 นี่แหละนะคะ 81 กับ 83 นี่ แล้วก็อาจจะเนี่ยอาจารย์ก็กลัว 82 นี้จะมาเหมือนกันนะ เนื่องจากเป็นเลขมงคลนะคะ ช่วงเทศกาลสงกรานต์คือเป็นปีใหม่ไทยนะ อะไรก็เกิดขึ้นได้นะคะท่านผู้ชมอย่าลืมนะคะ 82 นี่ เพราะมันจะมีเด่นนะคะ 2 ตัวมาตัวคือได้ 2 กับ 3 นะคะสำหรับงวดนี้นะคะ 2 กับ 3 มาตัวหนึ่งอาจารย์ยังไม่ได้สอนสูตรให้ด้วยนะคะตามนี้นะคะสำหรับงวดวันที่ 16 เมษายนนะก็ตามที่เห็นนี่เลยนะเดี๋ยวอาจารย์ลดลงให้นิดนึงก่อนนะคะ เป็นขั้นที่ 1 นะคะ ตามนี้เดี๋ยวอาจารย์จะลดให้ทั้งหมดเลยนะคะ แต่ถ้าเกิดเราทำได้นะคะท่านผู้ชม ครบนะคะของสูตรแบบ 6 หลักนะจะมี 7 8 9 1 3 4 นี่ด้วยดินสอนี่นะคะ คือครบนะเนี่ย อันนี้คือครบนะ ครบแบบ 6 หลักอันนี้ยังไม่หลุดเลยนะคะ อันนี้สอนไปแล้วนะ ครบเนี่ย อันนี้จะไม่มีแค่เลข 9 ตัวเดียวนะคะท่านผู้ชมนอกนั้นชนหมดเลยนะ 7 8 1 3 4 นี่นะคะ ไม่มีแค่เลข 9 นะคะ ก็ลองดูนะคะ อันนี้ไม่มี 2 แต่มี 3 นะ ตัวที่น่าสนใจสำหรับงวดนี้ก็จะมีเลข 1 เลข 3 นี่นะคะ แล้วก็ เลข 8 แล้วก็เลข 7 นี่นะคะ จะจับแบบไหนนะคะท่านผู้ชม จะเป็น 8 7 1 8 7 3 หรือจะจับแบบ 7 8 1 7 8 3 แล้วก็ 8 1 3 แบบนี้ก็ได้นะคะ เลข4อีก1ตัวนะที่มีอยู่นะแต่ในตัวเด่นที่เป็นเลข4อาจารย์ก็ยังไม่ค่อยเจอนะแต่มันจะตรงกับกำลังวันนะคะที่ได้184นะก็แล้วแต่นะคะเอาวงกลมไว้ด้วยนะไม่มีใครเห็นเนาะนี่เลข4ตัวนี้นะคะ เนี่ยถ้า2สูตรนี้นะคะชนมันจะไม่ชนแค่เลข9ตัวเดียวนะคะมันจะตามนี้เลยนะคะถ้าเอาตรงนี้เป็นหลักนะคะ7 8 1 3 4นะคะลองคัดเลือกดูนะคะอยากให้ FC เลือกด้วยตัวเองนะคะดวงใครดวงมันนะ แล้วถ้าเกิด ตรงนี้ความหมายหมายถึงว่า เวลาเราคัดเลือกนะคะท่านผู้ชมลองเอาตัวเลขเนี่ยไปกรอกกับเขาเรียกอะไรคะ โต๊ดใช่ไหมคะโต๊ด36ตัวนะมันต้องทำใส่เศษกระดาษนะคะทำในเศษกระดาษเลยนะคะท่านผู้ชมใครเข้าใจก็ลองทำดูนะลองมาเคลียร์แบบ เลขที่ว่าอย่างเงี้ยนะคะอาจารย์ทำให้ดูตรงนี้นะคะมันได้อันนี้คือระยะเท่าไหร่คะ30กว่างวดเนาะ30งวดอ่ะ30งวดเนี่ยแหละเดี๋ยวอาจารย์ขีดเส้นตรงนี้ให้ เอาช้าหน่อยนะคะ ขอโทษด้วยนะเพราะว่า มันหลายขั้นตอนนะอันนี้คืองวดที่30นะคะท่านผู้ชมอันนี้คืองวดที่30อย่างเงี้ยค่ะ เลข1นะ เดี๋ยวอาจารย์เขียนให้นะเลข1นะมันอยู่ในแถวบนก็มีแถวล่างก็มีใช่ไหมคะเดี๋ยวอาจารย์เช็คให้นะอ่ะขยับหน่อยแล้วกันเนาะมองไม่ค่อยเห็นเลย นี่ค่ะเลข1ตัวแรกนะคะมันอยู่ทั้งแถวบนแถวล่างอาจารย์เขียนตรงนี้เลยนะเลข1นี่ค่ะ อยู่ทั้งข้างบนทั้งล่างของสูตรนี้นะต่อมาเลข4นะคะเราต้องการ2ตัวนะคะจะรู้ว่าตัวไหนมันมาอยู่แถวเดียวกันก็เลข4นะคะเลข4อยู่แถวบนตัวเดียวนะคะมีแค่ตัวเดียวนะข้างล่างไม่มีเลข7นะคะท่านผู้ชมอยู่ข้างล่างนะอยู่แถวล่างนี่ค่ะอยู่ตรงนี้นะแถวล่าง ก็เขียนข้างล่างไว้ต่อไปเลข8นะอยู่แถวล่างนะคะอาจารย์เขียนให้นะจะได้เห็นชัดเจนขึ้นแล้วก็เลข3นะอยู่แถวบนนะ แล้วก็เลข2นะคะข้างบนนี้อยู่แถวข้างบนนะก็คือแถวนี้แล้วก็เลข6ตัวนี้นะคะเลข6อยู่แถวล่างเนี่ยก็ได้ตามนี้นะคะท่านผู้ชมนี่ ก็ทำปีกกาไว้นะสำหรับคนที่ชอบนะคะเมื่อ ชอบใครชอบตัวไหนก็ลองดูนะคะมันจะเป็นแบบนี้เลยนะคะ ถ้าเอาสูตรนี้เป็นหลักด้วยนะคะกลับมาจับกับครบนะเอาแค่2ตัวท้ายแล้วเอาหลักร้อยไปใส่ที่หลังนะคะท่านผู้ชมเราอาจารย์สมมติว่าอาจารย์ชอบ8อย่างนี้ใช่ไหมเลข8ตัวนี้ตัวเดียวเลยนะคะใครชอบเลขไหนก็ทำตามอย่างที่อาจารย์ทำให้ดูนี่นะคะเพราะอาจารย์ไม่สามารถจะไปทราบจิตใจของท่านผู้ชมได้ว่าใครชอบตัวไหนอาจารย์ชอบ8ใช่ไหม8อยู่ที่นี่เราก็ต้องไปจับข้างบนก็จะได้ตัวแรกคือ81นะคะท่านผู้ชมนี่ค่ะ81เลยตัวที่1ตามมาด้วย84นะคะทำแดดไว้หน่อยนะคะเว้นช่วงค่ะ84นี่ค่ะ แล้วต่อมาก็เป็น83นะฮะใครจะจัดหมดนี่ก็ได้นะแล้วแต่นะคะ83แล้วตัวต่อมาก็คือ82นะคะที่อาจารย์ไม่ให้ทิ้งไปนะถึงแต้มไม่ได้ก็จริงเพราะว่า แต้มเติมอะไรก็หลุดได้หมดเพราะว่าเป็นช่วงเทศกาลปีใหม่อะไรก็เกิดขึ้นได้นะคะ แล้วมันจะมีสูตรนะถ้าที่เราทำได้นะคะก็เป็น781หรือว่า681หรือว่าถ้าเป็น2ตัวท้ายรางวัลที่1จัดหมดนี่เลยนะคะท่านผู้ชมแล้วก็กลับตัวด้วยนะคะ81ก็เป็น18เขียนให้หมดเลยนะการลืมนะคะ8118แล้วก็84ก็48สวยทุกตัวเลยนะคะท่านผู้ชม ถ้าเราไม่คำนึงถึงอะไรนะคะใครชอบครบเนี่ยเพราะว่า2ตัว10หน่วยนี้มันหลุดไปแค่งวดเดียวเองนะคะแล้วก็38เนี่ย ตามนี้เลยนะคะแล้วก็2 38ถูกต้องเนาะ48 38แล้วนี่ก็28นี่ค่ะมีแค่นี้นะที่อาจารย์จะนำเสนอให้นะคะนี่ไม่ใส่สีให้ด้วยนะคะอาจารย์เทียบมาจาก30งวดนะคะงวดที่แล้วเข้า007อยู่ใช่ไหมเดี๋ยวอาจารย์ดูก่อน07 907เข้าอยู่นะคะอาจารย์เอามาจากสูตรนี้นะเดี๋ยวทุกคนจะงงว่าอาจารย์เอามาจากตรงไหนนี่ค่ะตามนี้นะคะนี่ นะตรงนี้นะที่ได้07นี่ ตามนี้ค่ะ โอเคเนาะสำหรับคลิปนี้นะโหเป็นคลิปค่อนข้างยาวเลยนะคะเพราะว่ารายละเอียดปลีกย่อยเพียบเลยนะคะแต่ยังไงเสียอาจารย์ก็จะให้ท่านผู้ชมสนใจอยู่แค่เลขที่นี่นะคะถ้าดูแบบนี้แล้วดึงออกมาแล้วมันจะดูง่ายนะคะแต่ถ้าเอามาเขียนตามจริงแล้วเนี่ยจะได้ทั้งหมดนะ3ตัวโต๊ดนะคะ3ตัวนะ35ชุดนะคะท่านผู้ชมไม่น้อยเลยแหละนะคะตามนี้ใครอยากแคปหน้าจอไว้ก็แคปนะคะ ตามนี้เลยนะคะ พออาจารย์วางให้นะคะสูตรนี้ก็จะ ไปอยู่หลายช่องเลยนะคะท่านผู้ชม ตามนี้แหละดวงใครดวงมันเลยนะคะ แค่นี้แหละเห็นชัดๆเลยดูตามนี้ก็ได้นะคะ ถ้าใครชอบแนวที่เป็นเลข8อย่างอาจารย์นะคะก็จับหมดนี่เลยนะคะมี1 2 3 4ชุดนี่นะไม่ต้องดูแต้มด้วยนะคะจัดหมดนี่เลยนะคะ คลิปนี้อาจารย์ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ